สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หลังบ้านStoryจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ วิธีการปลูกกล้วยตานีด่างค่ะ ที่เราปลูกไว้2แบบนะคะ คือแบบวิธีลงดินแบบธรรมชาติ กับวิธีปลูกไว้ในวงบ่อค่ะ เรามาดูกันว่าผ่านไปแล้ว4เดือน กล้วยตานีของเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไปชมกันเลย หลังบ้านStory และนี่ก็คือเจ้ากล้วยตานีด่างที่เราปลูกไว้นะคะ ในวงบ่อค่ะ ผ่านไปแล้ว4เดือนนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่าต้นน้องเขานะคะ สูงมากเกินเราไปแล้วค่ะ จากตอนแรกนะคะ น้องเขาเข้ามาอยู่แค่นี้เองค่ะ อยู่ที่ระดับเอวของเรา ตอนนี้น้องก็สูงไปแล้ว แล้วก็ให้หน่อออกมาแล้วค่ะ แต่ว่า น้องเขานะคะ ก็จะมีหน่อโผล่ออกมาแค่2หน่อนะคะ แล้วสำหรับต้นนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ ต้นแม่เขาจะมีลายที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วพอมามีลูก ลูกเขาก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เราก็มีโอกาสลุ้นในหน่อต่อๆไปนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นหน่อที่เขาแทงขึ้นมาใหม่นะคะ แบบนี้เลย แต่เสียดายนะคะ วิธีการที่ปลูกใส่ในวงบ่อของเรานะคะ อาจจะด้วยปัญหาที่ว่าลำต้นเขานะคะ อยู่ลอยจากดินนะคะ มันก็เลยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าความชุ่มชื้นหรือว่าสารอาหารก็อาจจะมาไม่เพียงพอ น้องก็เลยแทงออกมาแค่2หน่อ โดยปกติทั่วไปแล้วอ่ะ คนที่ปลูกก็จะประมาณ 7-10 หรือบางท่านนะคะ สามารถปลูกแล้วแทงได้ถึง 10-15 หน่อเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าวิธีการปลูกแบบที่2ของเราคือแบบลงดินค่ะ จะได้ผลดีแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเจ้ากล้วยตานีด่างนะคะ ที่เราปลูกลงดินนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าความแตกต่างมันมีมากเลยนี่ น้องเขาแทงหน่อมาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นแม่ของเขาก็จะมีลายที่ชัดเจน แต่ต้นลูกของเขาออกมาก็ลายชัดเจนมากเลยค่ะ มี1 2 3 4นะคะ ที่แทงออกมาตอนนี้นะคะ แล้วคาดว่าก็จะแทงขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ต้นก็จะมีลายที่ชัดเจนนะคะ แบบนี้เลย ส่วนน้องคนนี้นะคะ ก็เป็นฮาร์ปมาเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คิดว่านะคะ เนื่องจากที่น้องเขาสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็แทงหน่อได้มากแบบนี้นะคะ เพราะว่าลำต้นเขานะคะ อยู่ในดินเลยค่ะเพื่อนๆ เขาอาจจะได้รับสารอาหารนะคะ ที่เต็มที่อุดมสมบูรณ์มาจากดิน ได้รับความชุ่มชื่นมาจากดิน สารอาหารที่มันมีมากกว่าที่เราปลูกไว้ในวงบ่อนะคะ มันก็เลยทำให้น้องเขาเจริญเติบโตแล้วก็แทงหน่อออกมาได้เยอะแบบนี้ค่ะ ซึ่งดินที่เราใช้นะคะ 2 ประเภทนี้นะคะ จะเป็นดินเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นดินที่เราผสมไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ใน EP 1 นะคะ ทั้งตัวที่เป็นวงบ่อและตัวที่ผสมปลูกลงดินแบบนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆเจอใบที่เหี่ยวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะตัดเขาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้องเขานะคะ ลงมาทับตัวลูกนะคะ หรือว่าให้ลำต้นเขานะคะ สามารถที่จะแตกออกไปได้อีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วิธีการตัดก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆนี่ เพื่อนๆก็ตัดเขาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะสวยงามพอดีเลย เอาส่วนนี้ทิ้งไปค่ะ ซึ่งการตัดกาบใบออกนะคะ จะเป็นการที่ทำให้ลำต้นเขานะคะ ขยายแข็งแรงนะคะ ขยายได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีหน่อนะคะ ออกได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปแย่งสารอาหารกันนะคะเพื่อนๆ ตัดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วิธีการปลูกกล้วยตานีด่างนะคะ 2 แบบที่เรานำเสนอไปนะคะ วงบ่อกับวิธีการปลูกลงดิน ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปปรับใช้ตามพื้นที่ได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหน ส่วนวิธีการผสมดินปลูกนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้ใน EP 1 นะคะ ที่เราทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับใช้ดูตามพื้นที่ตามความเหมาะสมนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะคะ เห็นว่าการปลูกลงดินนะคะ จะได้ผลดีมากกว่าค่ะสำหรับวันนี้หลังบ้านStoryขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หลังบ้านStory